สวัสดีค่ะ วันนี้อาซอซอฟเกมกลับมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำอาหารตามสั่งให้กับคุณลูกค้ากัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่า ซอซอทำไมซอมาบ่อยจังเลยล่ะ ติดเกมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เปล่าหรอก ซอวันหยุดนะ <laughs> เกมเขาดีเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าวันนี้เราจะได้เหรียญกี่เหรียญมาเลยปะบึดจำบึดเลย เนี่ยต้มมาม่าก่อนเลย นี่ไข่ตีไข่เลย นี่อ่ะมาม่าสุกแล้วมาม่าสุกแล้ว ไข่ก็สุกแล้ว ติ้ง อ่า เดี๋ยวมาม่าขึ้น มีใครสั่งบ้างอ่ะนี่นี่นี่เนี่ย เป็นไงคะคุณลูกค้าไปช้อปปิ้งมาเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมไม่ได้ฮอทดอกครับ อ่าสุกแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ อ่า คุณลูกค้าใช้ความแอปเปิลด้วยนะครับโอ้ยก็กาแฟเหรอคะ อ่าเดี๋ยวฝั่งนี้รอสักครู่นะคะโอ้ยแต่คนสั่งฮอทดอกเต็มไปหมดเลย อ่า เป็นโรคอาหารตามสั่งระบาดสั่งเหมือนกันหมดเลยกะเพราไข่ไก่ดาวนะคะอ้าไม่พอใจแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> อ่าได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะ <laughs> เอาว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทำได้อย่างนั้นสิคะมาแล้วค่ะ <laughs> เอาหมวยไปแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> รอไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคค่ะเอ้ยเสิร์ฟ ชาก่อนนะคะ อ่า ขนมปังและแยมเหรอคะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวตีไข่ไปด้วยนะคะ ปิ้ง อุ้ยขนมปังเรายังสุกหรือเปล่าอ๋อสุกสุกสุก <laughs> อืม
ขนมปังเราเหนียวหมดเลย แม่
อ่านี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วอันนี้ คุณอยากได้อะไรนะคะ โอ้ยนี่ไข่ดาวเหรอคะเอามาม่าไข่ดาวเชิญเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยทรีแล้วคะจะได้ชาได้ชาได้ค่ะได้ค่ะ
เหนียวหมดเล
<laughs>
ย
อุ้ยช้าคุณช้า อ่ะหมวยอยากได้อะไรลูก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเสิร์ฟชาก่อนนะ หมวยได้ ได้ขนมปังอบเหรออ่ามามาเดี๋ยวอาซอทำให้อ้าหมวยว่าช้าไป <laughs> อ่าปิ้ง อ่า เดี๋ยวไข่ก่อนนะจ๊ะ อ่าไข่สุกแล้วค่ะเดี๋ยวได้เสิร์ฟชาให้ก่อนนะคะได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> ทำได้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าจะมากหรือเท่าเดิม <laughs> ทำทำเต็มที่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ